สิ่งที่เรากังวลใจ มีอะไรบ้างสำหรับการจัดฮวงจุ้ยคอนโดนะครับ หนึ่งเลยก็คือเรื่องของนะครับเปิดมาปุ๊บเจอแน่นอนอ่ะประตูตรงกันกับในส่วนของระเบียง อ่าเราไปดูห้องสตูดิโอหรือว่าเป็นห้องที่เป็นคอนโดกว้างๆเนี่ยบางครั้งนะครับเปิดไปนะครับจากประตูหน้าห้องของเราชนไปทางระเบียงอ่าหลายๆท่านกังวลใจเอ๊ะซับไหลออกหมดไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับเรื่องของคอนโดเนี่ยเราจะมีวิธีการในการเขาเรียกว่าลด การไหลออกของกระแสพลังงานที่ง่ายๆ เช่นถ้าเรามองออกไปแล้วนะครับเหลือบลงมาข้างล่าง ถ้ามีเฟอร์นิเจอร์ อยู่นะครับกั้นระหว่างประตูด้านหน้า กับบริเวณที่เป็นระเบียงอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเวลาที่ชี่ไหลเข้ามาจากประตู มันก็จะไปปะทะกับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในห้องของเราแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวไหลออกบริเวณระเบียงอย่างช้าๆอันนี้ถือว่าถูกหลักการจัดฮวงจุ้ยคอนโดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สำรวจแล้วประตูของห้องของเราไปตรงกับประตูระเบียงก็สามารถที่จะออกแบบจัดวางเฟอร์นิเจอร์หรือบางท่านอาจจะเป็นเขาเรียกว่าโต๊ะทานข้าวก็ได้นะหรือจะเป็นตั้งวางสิ่งของเล็กๆน้อยๆบริเวณระหว่างระเบียงและประตูหน้าอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับก็เป็นการที่ว่ากั้นกระแสได้แล้ว